Last Boss แห่งภาค Cross War Hunter มันหวังที่จะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับโลกดิจิตอลกับโลกมนุษย์และลบทุกสิ่งทุกอย่างไป สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ The Enemy ในวันนี้ศัตรูมาจากเรื่อง ดิจิม่อน ภาค Cross War Hunter นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะพูดถึง ควอตส์ม่อน นั่นเองครับ เรื่องราวของใน Cross War Hunter ศัตรูมันจะค่อนข้างน้อยครับผม ส่วนใหญ่เป็นศัตรูปะปายจบไปตอนๆอะไรเงี้ย เหมือนกับของภาค Ghost Game อะไรแบบนั้นเนาะ ซึ่งก็จะมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวเป้งๆเลยนะครับ มามีบทบาทช่วงท้ายอย่าง ควอตส์ม่อน ตัวนี้นี่เอง ซึ่งวันนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวของเขาที่ได้มีการพูดถึงในของภาค Cross War Hunter ตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนจบนะ ซึ่งใช้คำว่าเรื่องราวทั้งหมดในภาค Cross War Hunter มีตัว ควอตส์ม่อน อยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็มีการมาเฉลยช่วงท้ายว่า ควอตส์ม่อน คือตัวอะไร มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และมันมีจุดประสงค์อะไร ซึ่งใช้คำว่ามันเป็นดิจิมอนที่ค่อนข้างมีความคลุ้มคลั่งอยู่ในตัวพอสมควรครับ วันนี้ผมก็จะเอาเรื่องราวประมาณสักสาม chapter มาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟัง ซึ่งจะเป็นการว่าด้วยเรื่องของข้อมูลตามโปรไฟล์นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้อ้างอิงว่าพอมันมีบทบาทในอนิเมะปุ๊บ มันมีเรื่องราวยังไงบ้าง และทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของแผนการที่ตัวควอตส์ม่อนมีการวางไว้ และสุดท้ายก็คือจะพูดเรื่องราวของศึกตัดสินว่าตัวของพระเอกในภาคนี้จัดการกับควอตส์ม่อนได้ยังไงนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงท่านผู้ชมก็ไปฟังกันทีละ chapter ได้เลย ก่อนอื่นมารู้จักกับควอตส์ม่อนในข้อมูลตามสารานุกรมกันก่อนนะ ซึ่งควอตส์ม่อนนะครับผมถ้าเอารูปร่างตามสารานุกรมแล้วรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้ สังเกตว่ามีส่วนกลมๆนะครับ แล้วก็จะมีเหมือนส่วนเป็นฐานที่เป็นส่วนแขนยื่นออกมาบริเวณรอบข้างของมันเหมือนเป็นสิ่งก่อสร้างอะเนาะ แล้วก็จะมีเป็นส่วนที่เรียกว่าตัวจริงของควอตส์ม่อนที่อยู่ด้านบนของมันครับ ซึ่งส่วนตัวจริงเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เอาไว้เคลื่อนที่เอาไว้ต่อสู้อะไรแบบนั้น แต่ว่าไอ้ส่วนที่เป็นกลมๆกับไอ้ส่วนฐานที่เป็นสีทองมีแขนยื่นออกมานี้ ใช้คำว่าเป็นส่วนฐานที่มั่นที่ตัวควอตส์ม่อนมันต้องมีการมาดูดกลืนพลังที่ไอ้ตัวฐานเนี่ยไปเก็บกักมานะครับ ข้อมูลจะอธิบายว่าตัวควอตส์ม่อนเป็นดิจิมอนที่ชอบดูดกลืนข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เลยครับผม ซึ่งในของดิจิมอนที่เขาอธิบายเนี่ยมันก็คือคงเป็นโลกดิจิตอลแหละ แต่ว่าพอมันมีบทบาทในภาค Cross War Hunter ปุ๊บเขาก็ใส่เรื่องราวของการดูดกลืนข้อมูลในของโลกมนุษย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างส่วนหนึ่งและ แล้วตัวของเขาที่มีการดูดกลืนข้อมูลเอามาไว้ในฐานที่มั่นของตัวที่เป็นร่างกลมๆนี้นะ มันก็สามารถมาเป็นพลังให้กับตัวควอตส์ม่อนได้ ซึ่งพลังเนี่ยมันจะเรียกว่า Gift นั่นเองครับ ซึ่งพลังนี้สามารถใช้เป็นอนุภาคในการยิงโจมตีใส่ศัตรูได้ด้วยนะ ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Gift Particle Cannon นั่นเองครับ ซึ่งเป็นท่าไม้ตายที่ยิงโจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ย ศัตรูที่โดนเข้าไปข้อมูลจะถูกทำลายแล้วก็ร่างกายสูญสลายไปได้เลยนะครับ ส่วนอีกท่าหนึ่งก็คือใช้ส่วนงอกจากร่างกายของควอตส์ม่อนเนาะ ซึ่งรูปร่างของมันก็จะประมาณนี้แหละ ทำการยื่นแขนจำนวนมหาศาลเข้าไปเสียบร่างของศัตรู และร่างกายศัตรูที่ได้รับอนุภาคนั้นเข้าไปก็จะถูกระเบิดออกมาจากภายในครับ ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Rune Blast นั่นเองครับ โดยตัวของควอตส์ม่อนที่เขาบอกว่าต้องการข้อมูลของดิจิมอนต่างๆ เพื่อเอามาเป็นอนุภาคให้กับพลังของตัวมันอย่างนี้เนาะ มันก็จะมีการที่ไปแบบดูดกลืนพวกดิจิมอนต่างๆนานา แล้วก็เอาข้อมูลของดิจิมอนมาไว้ในตัวของมันครับ คือจะให้อธิบายง่ายๆ มันก็คือเหมือนการกินดิจิมอนนั่นแหละเนาะ อันนี้คือเป็นโปรไฟล์นะ แต่รู้สึกว่าในภาค Cross War Hunter เราจะไม่ได้เห็นฉากกินหรอกครับ แต่มันจะมีการดูดกลืนข้อมูลของพวกดิจิมอนหรือกระทั่งมนุษย์เนี่ยที่มีความล้ำยิ่งไปกว่านั้นเลยครับผม ข้อมูลของควอสมอนเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปริศนาเนื่องจากว่ามันเป็นดิจิมอนที่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าเนาะเพราะว่าด้วยความที่มันมีโปรไฟล์ในลักษณะที่ว่ามันต้องกลืนกินข้อมูลตามสัญชาตญาณอะไรบางอย่างแล้วก็ดูเหมือนจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างนะครับอ่ะและข้อมูลตามสารานุกรมเนี่ยจะบอกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดแต่ว่ารูปแบบประเภทอะไรพวกนี้นะครับจะไม่สามารถระบุได้เลยอ่ะก็ใช้คำว่าเป็นดิจิมอนที่มีความเป็นปริศนาอยู่ในโปรไฟล์เยอะแต่ทีนี้เรามาดูแผนการของควอสมอนกันบ้างครับผมว่าในภาค Cross War Hunter เขามีแผนการอะไรแล้วก็ดำเนินมาตลอดเนื้อเรื่อง ยี่สิบห้า ตอนนั้นครับซึ่งเรื่องราวที่มีควอสมอนอยู่เบื้องหลังนะครับมันก็นำมาสู่การผจญภัยของทากิรุกับคู่หูของเขาอย่างกัมดรามอนใช่ไหมซึ่งเป็นเรื่องราวหลังจากจัดการกับบากุรามอนไปได้แล้วครับผมอ่ะทีนี้จะขอพูดถึงเรื่องการเกิดของตัวคอสมอนนิดนึงว่าเขาเกิดขึ้นมาได้โดยที่ว่าตัวคอสมอนนะครับเป็นเหมือนข้อมูลที่มีความบิดเบี้ยวมีการกำเนิดขึ้นมาเป็นกลุ่มข้อมูลบางอย่างครับผมซึ่งข้อมูลนั้นอ่ะมันเป็นข้อมูลในเชิงลบแล้วมันเป็นข้อมูลที่เกิดจากการขยายแบบไม่มีที่สิ้นสุดของโลกมนุษย์นะแล้วตัวคอสมอนอยู่ๆมันก็ได้รับชีวิตได้รับจิตสำนึกมาจากการต่อสู้ของเชลมอน Cross Seven Superior Mode ที่จัดการกับ Darkness บากุรามอนไปในตอนที่ ห้าสิบสี่ ของภาค Cross War ก่อนหน้านี้นะครับแล้วพอคอสมอนมันมีชีวิตปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มดำเนินแผนการเลยครับผมนั่นก็คือการสร้างมิติที่มีชื่อว่า Digiquartz ขึ้นมานั่นเองครับซึ่งการที่มันสร้างมิติ Digiquartz ขึ้นมาเนาะก็สังเกตง่ายๆว่าพื้นที่ตรงนั้นนะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่ดูแบบมีความรกร้างอะไรแบบนี้แล้วก็มีส่วนเขียวๆที่ประกอบขึ้นมาเหมือนกับเป็นโลกแห่ง Data ซึ่งอันเนี้ยจะไม่ใช่ทั้ง Digital World จะไม่ใช่ทั้งโลกมนุษย์แต่ถามว่าเอียงไปฝั่งไหนมากกว่าด้วยพลังของควอสมอนที่เขามีความเป็นดิจิมอนมันก็จะเอียงไปยังฝั่งของความเป็น Digital World เนาะแล้วทีนี้นะครับตัวคอสมอนก็จะมีการดึงพวกดิจิมอนต่างๆมาอยู่ในมิติของดิจิควอสแล้วพวกดิจิมอนที่หลงอยู่ในมิติดิจิควอสเนี่ยมันก็ต้องมาเผชิญหน้ากับพวกแบบตัวมนุษย์ที่ถือครอง Cross Loader ครับผมคือดิจิควอสเนี่ยก็จะจำกัดไว้ว่าคนที่มี Cross Loader ถึงจะเข้ามาได้นะครับแล้วก็จะมีพวกแบบคนต่างๆนานาเลยที่ได้รับ Cross Loader มาจากคุณลุงร้านนาฬิกาคนหนึ่งครับแล้วก็สามารถเข้ามาเป็นเหมือน hunter ในการที่จะล่าพวกดิจิมอนต่างๆในมิติของดิจิควอสนี้ซึ่งผมนึกถึงโปเกมอนเลยครับผมเออคือมันก็ว่าเราเนี่ยมีดิจิมอนของตัวเองใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาดิจิมอนของตัวเองไป hunt ตัวอื่น hunt ตัวอื่น hunt ตัวอื่นมาแล้วก็จัดเป็นปาร์ตี้เอามาใช้ในการทำ cross up เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับดิจิมอนของตัวเองได้นะครับซึ่งการต่อสู้ทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ในดิจิควอสนั่นนะครับตัวคอสมอนมันดูดกลืนเก็บกักข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลไว้นะเพื่อที่วันหนึ่งพลังของมันจะได้แก่กล้ามากขึ้นแล้วก็ดำเนินแผนการขั้นต่อไปของมันได้ครับซึ่งแผนการของคอสมอนเนี่ยคือการที่หลอมรวมโลกมนุษย์กับโลกดิจิตอลให้เป็นหนึ่งเดียวแล้วตัวมันก็จะหลอมรวมกับโลกใบนั้นและก็กลายเป็นสิ่งมีชีวิตเพียงหนึ่งเดียวในโลกแห่งนี้ครับผมคือเหมือนประมาณว่าเป็นข้อมูลที่มีความบ้าคลั่งแล้วก็ต้องการที่จะหลอมรวมทุกสิ่งทุกอย่างมองทุกสิ่งทุกอย่างว่าเป็นสิ่งที่ไม่สมบูรณ์อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะมีความคิดที่สุดโต่งไปแบบนี้เลยนะครับและแผนการของมันก็ดำเนินไปเรื่อยๆจนเริ่มจะสำเร็จในช่วงตอนประมาณสัก ยี่สิบสาม นะครับคอสมอนจะปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงนั้นครับผมตอนแรกเนี่ยมาในลักษณะที่ว่าเป็นเหมือนกับหอคอยบางอย่างครับผมแล้วก็มีส่วนเขียวๆที่ปกคลุมบริเวณของเขาอยู่นะโดยที่ตัวคอสมอนตอนโดยที่ตัวคอสมอนณจุดนั้นพลังเริ่มแก่กล้าแล้วนะครับสังเกตได้จากการที่ว่า เขาเนี่ยเริ่มคุกคามมาที่โลกมนุษย์แล้วนะ คือการที่เขาสามารถเปลี่ยนไอ้ดิจิมอนให้กลายเป็นข้อมูลได้อย่างเงี้ยมันเป็นความสามารถที่เขาทำได้กับดิจิมอนในของอนิเมะอยู่แล้ว บวกกันในโปรไฟล์ก็บอกอยู่แล้วนะว่ามันสามารถกลืนกินข้อมูลของดิจิมอนเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นน่ะมีข้อมูลต่างๆนานาอยู่มากมายครับแล้วตัวของเขาที่เริ่มจะเปิดเผยตัวขึ้นมาเป็นมิติแบบนั้นแล้วเนี่ยการคุกคามสู่โลกมนุษย์คือการที่ว่าดึงข้อมูลของมนุษย์เข้ามาไว้ที่ตัวเองด้วย ก็จะเห็นว่ามีมนุษย์หลายคนที่หลุดเข้าไปในตัวของคอสมอนไปแล้วนะครับซึ่งคอสมอนที่ปรากฏตัวขึ้นมาตอนนั้นก็คือจะมีเรื่องกับพวกไทกิจะมีเรื่องกับพวกทากิรุใช่ไหมแล้วก็จะมี hunter บางส่วนที่รอดจากการดูดกลืนข้อมูล เพราะว่าเขาถือครอง Cross Loader อยู่ แต่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าพลังของตัวคอสมอนมันไม่ได้อยู่แค่ที่ญี่ปุ่นที่นั่นด้วยนะ มันคุกคามไปยังพื้นที่ต่างๆของโลกมนุษย์ด้วย ก็จะได้มีเห็นว่าตัวคิริฮะอย่างเงี้ยเขาก็ได้รับการไหว้วานจากคุณลุงร้านนาฬิกาให้ไปต่อสู้กับพวกดิจิมอนต่างๆ ที่หลุดขึ้นมาในมิติดิจิควอสของทั่วโลกด้วย และแน่นอนว่าไอ้ตัว hunter ต่างๆ ที่จะเอาไปสู้กับดิจิมอนในดิจิควอสเพื่อไม่ให้มันเกิดภัยคุกคามมายังโลกมนุษย์มากเกินไปอย่างเงี้ยนะครับตัวคุณลุงร้านนาฬิกาแกบอกเลยว่าถ้าแค่พวก hunter ยุคปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถคุมได้อยู่แน่นอน เขาก็เลยมีการเตรียมการกับดิจิมอนคู่หูของเขาซึ่งดิจิมอนคู่หูของคุณลุงร้านนาฬิกาก็คือคล็อกมอนในเวอร์ชั่นของ Cross War นั่นเองนะซึ่งเขาใช้พลังของคล็อกมอนในการที่จะดึงฮีโร่ในอีกมิติหนึ่งในอีกห้วงเวลาหนึ่งให้มาปรากฏตัวที่โลกแห่งนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นพวกไทจิไดสุเกะอาคาโตะทาคุยะไดมงมาซารุพวกนี้นะครับดึงเข้ามาที่โลกนี้เพื่อที่จะต่อต้านการมาของควอสมอนนะครับแผนตรงนี้ประสบผลสำเร็จแล้วแต่ทีนี้นะครับตัวคอสมอนเนี่ยครับเนื่องจากว่ามันเป็นดิจิมอนที่ดูแล้วไร้รูปร่างเนาะการไร้รูปร่างของมันการที่มันมีตัวตนกว้างขวางการที่จะจับจุดของมันแล้วก็ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่เราสามารถจัดการได้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไอเทมที่มีชื่อว่า Brave Snatcher ครับ Brave Snatcher ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่ หก ฮีโร่มารวมตัวกันนะครับซึ่ง หก ฮีโร่ก็จะเป็นพระเอกของดิจิมอน หก ภาคนะตอนนั้นนะครับไทจิไดสุเกะทาคาโตะทาคุยะมาซารุแล้วก็ไทกิณเวลานั้นครับซึ่งพอมารวมตัวกันเสร็จปุ๊บก็จะใช้พลังในการดึงแขนของบากุรามอนที่จมอยู่ในบริเวณแม่น้ำที่ Darkness บากุรามอนเคยต่อสู้กับชาวมอน Cross Seven Superior Mode ครับซึ่ง หก ฮีโร่จะเป็น trigger ในการที่จะทำให้สามารถดึง Brave Snatcher ที่เป็นแขนของบากุรามอนขึ้นมาได้แต่คนที่จะใช้แขน Brave Snatcher นั้นจะต้องเป็น hunter ที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะเป็นคนละคนกับฮีโร่อ่ะซึ่งตอนนั้นคุณลุงแกแบบวางแผนให้เรียบร้อยเลยนะเพื่อที่จะให้แบบพวก hunter รุ่นใหม่ที่สามารถใช้ Brave Snatcher ได้เนี่ยจะเข้าไปต่อกรกับคอสมอนอีกทีนึงอ่ะซึ่งของฝั่งไทกิที่ไปรวมตัวกับพวกฮีโร่ทั้งห้าก็ได้ต่อสู้กับพวกคอสมอนนะครับซึ่งผมยังชอบเลยนะการต่อสู้ที่แบบว่าพวกพระเอกภาคเก่ามารวมตัวกันเนาะแต่ศัตรูที่ต่อสู้ตอนนั้นจะยังไม่ใช่คอสมอนซะทีเดียวด้วยครับจะเป็นพวกแบบแวมเดมอนเวนอมแวมเดมอนแล้วก็เบเรียลแวมเดมอนเนาะเอาตัวละครระดับบอสภาคเก่ามาใช้ปู้ยี่ปู้ยำแบบนี้นะครับผมเออแบบที่แบบมีเวนอมแวมเดมอนเบเรียลแวมเดมอนโดนมาซารุต่อยอะไรแบบนี้นะครับก็มีเหมือนกันเออซึ่งแบบเนาะเป็นการย่ำยีบทอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นกันในภาค Cross War และอันนี้เป็น Cross War Hunter ด้วยฝั่งของพวก Hunter หน้าใหม่ตอนนั้นก็คือจะมีการตัดสินกันระหว่างเรียวมะกับทากิรุที่ว่าใครจะเป็น Hunter ที่เก่งที่สุดแล้วก็ได้ถือครอง Brave Snatcher ผลที่ออกมาตอนนั้นเรียวมะเป็นฝ่ายชนะนะครับพอเรียวมะชนะเสร็จแล้วเขาก็จะได้ Brave Snatcher มาครอบครองครับแต่หารู้ไม่เลยว่านี่มันคือแผนที่มีคอสมอนอยู่เบื้องหลังอีกแล้ว นั่นก็คือดิจิมอนคู่หูของเรียวมะนะครับนั่นก็คือแอสตามอนซึ่งแอสตามอนเนี่ยตัวคอสมอนบอกว่านี่มันคือร่างแฝงของข้าที่ข้าใช้เข้ามาในการที่จะหลอกล่อเรียวมะซึ่งเรียวมะทั้งเรื่องที่เราเห็นเนี่ยครับสรุปแล้วเขาโดนล้างสมองโดยตัวคอสมอนที่แฝงอยู่ในร่างของตัวแอสตามอนนะซึ่งแน่นอนว่าคอสมอนเขาก็กลัวไอ้เบฟสแนชเชอร์เหมือนกันเขาก็เลยใช้แผนตรงเนี้ยในการที่จะทำลายเบฟสแนชเชอร์ทิ้งครับนอกจากนั้นแล้วยังมีการคืนร่างตัวของแอสตรามอนขึ้นมาด้วยเนาะกลายเป็นร่างควอสมอนที่สยองขวัญแบบนี้เลยครับและจังหวะที่มีการเปิดเผยว่าเรียวมะถูกล้างสมองอย่างนี้เนาะเขาก็ลอบโจมตีไทกิกับโอเมก้าชาวมอนไปทีนึงซึ่งการลอบโจมตีครั้งนั้นทำให้พลังของฮีโร่ก็ไม่ครบแล้วนะครับเบรฟสแนชเชอร์ที่หลุดหายไปตอนนั้นก็ไม่สามารถที่จะเรียกขึ้นมาได้แล้วเพราะว่าตอนนี้ไทกิบาดเจ็บหนักมากแล้วไทกิก็เลยมีการส่งมอบนะครับบอกว่าทากิรุเอาแว่นกันลมนี้ไปเพราะนายเองก็คือฮีโร่คนที่หกยังไงล่ะฉันฝากด้วยนะถ้านายจะก้าวข้ามฉันละก็นี่คือโอกาสของนายแล้วอ่ะก็ส่งก็ส่งมอบพลังตรงนี้ให้กับทากิรุไปนะครับทากิรุกับกัมดรามอนก็เตรียมที่จะดึง Brave Snatcher ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าดึงไม่ได้ครับผมดึงไม่ได้กันลงไปเอา Brave Snatcher ขึ้นมาเลยละกันนะก็ลงไปเอา Brave Snatcher ที่อยู่ภายใต้แม่น้ำนั้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นศึกตัดสินสุดท้ายแล้วที่ทากิรุจะเป็นตัวแทนในการเข้าปะทะกับควอสมอนซึ่งจังหวะที่ทากิรุกำลังจะได้ Brave Snatcher มานะครับควอสมอนมันก็กำลังเหิมเกริมเลยมันก็ดูดกลืนข้อมูลของพวกมนุษย์ที่อยู่ตรงบริเวณนั้นมาทั้งหมดเลยครับซึ่งข้อมูลดั้งเดิมที่ควอสมอนมันดูดก่อนที่จะมาต่อสู้กับพวกฮีโร่นี่นะมันดูดกลืนข้อมูลของพวกพ่อแม่ทากิรุอะไรพวกนี้เข้าไปด้วยในศึกตัดสินมันก็ดูดกลืนข้อมูลของพวกไทกิเข้าไปเนาะและทากิรุกับอาเรสตาดามอนก็ได้ต่อสู้กับควอสมอนในอีกมิติหนึ่งซึ่งเป็นมิติทะเลแห่งข้อมูลเลยนะครับการต่อสู้ครั้งนั้นก็ต้องบอกเลยว่าทากิรุทำได้ดีครับผมแต่ทีนี้ควอสมอนนะครับมันดันมีบทอันนึงซึ่งผมไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวนะผมมองว่ามันไม่ควรมาอยู่กับบท last boss ของดิจิมอนครับผมคือบทแบบว่าเอาตัวเพื่อนพ้องของพระเอกมาเป็นตัวประกันอย่างเงี้ยให้พระเอกไม่กล้าโจมตีนะครับซึ่งควอสมอนเนี่ยมันจะมีการยืดขงยืดแขนอะไรพวกนี้ออกมาได้และแขนของมันที่ยืดออกมาเนี่ยมันจะเป็นแขนที่มีรูปหน้าของข้อมูลมนุษย์ที่มันได้ดูดกลืนเข้ามาครับผมซึ่งก็เอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวต่อรองในการที่จะแบบให้ทากิรุไม่กล้าโจมตีนะเออซึ่งแบบถ้าบทแบบนี้ไปอยู่บอสกลางๆของพวกดิจิมอนผมก็โอเคอยู่นะครับแต่นี่มัน last boss ไงนะครับมีบทแบบนี้ผมก็รู้สึกว่าเสน่ห์ของควอสมอนที่เป็นดิจิมอนระดับเนี้ยมันก็เลยดูจะลดทอนลงไปเล็กน้อยครับแต่ใดๆก็ตามแล้วนะครับสุดท้ายทากิรุกับอาริสตราดามอนก็สามารถที่จะรวมพลังกันนะครับตอนนั้นเราจะได้เห็นเป็นอาริสตราดามอน Superior Mode ด้วยครับคือต่อสู้กับควอสมอนจนถึงที่สุดแล้วก็สามารถเอาชนะควอสมอนมาได้ซึ่งเมื่อชนะแล้วนะครับตรงนี้เราจะได้เห็นว่าควอสมอนเขาก็เหมือนสลายหายไปพอสลายหายไปเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นดิจิทามะนะซึ่งดิจิทามะนี้ท่านราชาชาวมอนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปจัดการดูแลที่ Digital World เองอ่าซึ่งก็หมายความว่าตัวควอสมอนเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาก็เป็นดิจิมอนที่มีข้อมูลของความเป็นดิจิมอนทั่วไปแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นดิจิทามะได้นั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าถ้าฟักไข่ขึ้นมามันก็คงไม่ได้เติบโตขึ้นมาเป็นตัวควอสมอนอีกทีหนึ่งนะเออก็คงถือว่าเป็นดิจิมอนตัวหนึ่งที่ว่ามีการบิดเบี้ยวของข้อมูลแล้วก็ดูดกลืนข้อมูลระหว่างที่บากุรามอนต่อสู้กับชาวมอนแล้วก็กลายเป็นร่างที่มีความสยองขวัญแบบควอสมอนที่เราได้เห็นว่ามาต่อสู้กันก็เท่านั้นเลยครับและเมื่อเรื่องราวทุกอย่างจบลงพอควอสมอนถูกจัดการไปแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นอีกความจริงหนึ่งก็คือว่าตัวควอสมอนดั้งเดิมที่บอกว่า เขาพยายามเอาดิจิควอสมาเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกดิจิตอลให้ดิจิมอนมาอยู่ในดิจิควอสและเขาก็จะค่อยๆดูดกลืนข้อมูลไปอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งตรงนั้นนะครับมันเหมือนเป็นจุดเชื่อมที่ว่ามีดิจิควอสไว้เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกดิจิตอลเข้าด้วยกันพอควอสมอนหายไปปุ๊บแบบดิจิควอสมันก็หายไปใช่ไหมพอหายไปปุ๊บก็เหมือนกับว่าโลกทั้งสองเนี่ยกำลังจะแยกห่างออกจากกันก็จะเข้าสู่สภาวะที่ว่าโลกดิจิตอลกับโลกมนุษย์นั้นไม่สามารถที่จะเข้าออกกันได้อย่างอิสระเหมือนเดิมแล้วแต่เราก็จะได้ยินคำพูดทิ้งท้ายของคุณลุงร้านนาฬิกาที่แอบมารู้ที่หลังว่าคุณลุงเนี่ยแกคือบากุรามอนหรือเปล่าวะเออแบบสามารถที่จะให้ Cross Loader กับพวกเด็กๆได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งคุณลุงแกก็ทีเล่นทีจริงนะว่าใช่บากุรามอนหรือเปล่านะคุโดไทกิอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีการหยอกๆแล้วก็เดินจากไปพร้อมกับบอกว่าในโลกมนุษย์เนี่ยยังมีดิจิมอนที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วยนะก็ระวังตัวไว้ให้ดีก็แล้วกันซึ่งบทบาทมันก็จะประมาณนี้สำหรับตัวควอสมอนนะครับคือถามว่า Last Boss ในฐานะที่ว่ามีเวลาเตรียมการสักประมาณ ยี่สิบห้า ตอนเนี่ยผมว่ามันก็ทันเวลาอยู่แต่ทีนี้ที่ผมเสียดายก็คือ story ของตัวทากิรุที่ผมรู้สึกว่าการเติบโตของเขามันไม่พอ ยี่สิบห้า ตอนแล้วก็เหมือนนึกจะส่งบทตัวไทกิให้กับทากิรุแบบนั้นเลยส่งมอบแว่นให้แล้วก็บอกว่านายคือฮีโร่คนที่หกนะอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่รวดเร็วไปนิดนึงนะครับแต่นี่ก็คงจะดีที่สุดในบทบาทของตัวทากิรุที่เขาเป็นได้แล้วแหละครับส่วนควอสมอนในฐานะ Last Boss ก็ถือว่าให้อารมณ์ความเป็น Last Boss ของอนิเมะดิจิมอนดีครับผมติดแค่เรื่องเดียวที่ผมบอกเมื่อกี้ว่าไอการเอาตัวละครตัวอื่นมาเป็นตัวประกันในระหว่างต่อสู้อันเนี้ยผมรู้สึกว่าไม่ใช่สิ่งที่ Last Boss ควรจะทำในดิจิมอนนะอันนี้ย้ำนะครับว่าเป็นความเห็นส่วนตัวผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้และก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับขอแถมให้อีกนิดนึงนะว่าควอสมอนเองที่จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นระดับ Last Boss ของภาค Cross War Hunter แต่เขาไปมีบทบาทเหมือนเป็นดิจิมอนตัวประกอบตัวหนึ่งอะครับอยู่ในดิจิมอนภาค Ghost Game นะในภาค Ghost Game เขาจะปรากฏตัวขึ้นมาในฐานะตัวสีขาวยึกยืยนะครับซึ่งตัวนั้นจะไม่ใช่ตัวร้ายซะทีเดียวนะครับจะเป็นตัวที่แบบสร้างความสยองขวัญให้กับมนุษย์ที่เหมือนกับว่ามันส่งตัวร่างแยกของมันไปสิงอยู่กับมนุษย์แล้วเนี่ยมนุษย์จะกลายเป็นคนที่กินอย่างบ้าคลั่งอะไรแบบนั้นนะนะซึ่งการกระทำของคอสมอนในภาค Ghost Game เนี่ยออกเป็นลักษณะที่ว่าเขามีดิจิมอนทารกต่างๆที่ต้องการดูแลเขาจำเป็นต้องมีการกักตุนพวกแบบสารอาหารไว้ผ่านตัวมนุษย์ที่เขาฝากตัวเล็กๆของเขาไปอยู่ในร่างของมนุษย์นั่นแหละครับเออคืออย่างนางเอกรูริยังโดนเลยนะครับคือเหมือนเผลอไปกลืนส่วนร่างกายของควอสมอนเนาะแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงที่แบบกินโหดเลยทีเดียวเชียวอะไรแบบนั้นครับซึ่งด้วยตัวของคอสมอนรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยเขามีความสยองขวัญอยู่แล้วเนาะเออตอนแรกบทที่เห็นในภาค Ghost Game ก็นึกว่าเป็นตัวร้ายแต่ที่ไหนได้เป็นดิจิมอนแสนใจดีซะด้วยที่ต้องการปกป้องดูแลพวกดิจิมอน baby ทั้งหลายนั่นเองครับก็จะหมดไปสำหรับเรื่องราวของควอสมอนที่ผมได้หยิบยกมาเล่าให้กับท่านผู้ชมฟังนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเจ้า Last Boss ของดิจิมอนภาคนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ